Circle of Fifth หรือวงกลมมหัศจรรย์ ผมสรุปมาจากในไลฟ์นะครับ กลัวหลายคนที่เข้ามาดูไม่ทัน สรุปอย่างนี้นะครับ ใน Circle of Fifth นะครับ วงกลมนี้มันจะมีอยู่วงกลมเล็กแล้วก็วงกลมใหญ่ ดูที่หน้าจอเลยนะครับ ทีนี้ดูที่ตัว C นะครับ ตัว Circle of Fifth เนี่ย มันจะเป็นเครื่องกลุ่มคอร์ด เราจะรู้คีย์และเราจะรู้กลุ่มคอร์ดง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปดูตารางอันเดิมที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ตารางมันจะดูยากกว่า แต่ว่า Circle of Fifth เนี่ยมันจะดูง่ายกว่า เช่น ดูนะครับ คีย์ C major ดูที่ตัว C สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ตำแหน่งที่ 2 ของคีย์ C คือ D minor เห็นไหมครับ ดูที่ซ้ายนะครับ จะลงมาที่วงกลมเล็กข้างล่าง ตำแหน่งที่ 3 คือ E minor เยื้องไปทางขวาเห็นไหมครับ ทีนี้คอร์ดตำแหน่งที่ 4 คือคอร์ด F อยู่ข้างตัว C เห็นไหม แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 ของคีย์ C คือคอร์ด G อยู่ด้านขวาของ C และตำแหน่งที่ 6 คือ A minor อยู่ข้างล่างตัว C อันนี้คือเห็นไหมครับ มันจะอยู่ในเหมือนแซนด์วิชนะครับ เหมือนพิซซ่าที่เราแบ่งออกมาส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ที่สามเหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้นะครับผมทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ดูตัวข้างล่างตัว C นะครับ มันคือตัว relative relative คือหรือเครือญาติของคีย์ C คือคีย์ A minor เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคีย์ C มีคอร์ดเห็นไหม D minor E minor F G แล้วก็ A minor เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับคีย์ A minor คือคีย์เดียวกับคีย์ C เราไม่ต้องไปหาแล้วว่า A minor มีคอร์ดอะไรบ้าง คือคอร์ดเดียวกับคีย์ C เหมือนกันเป๊ะเลย ทีนี้เราลองไปคอร์ดในคีย์ G มั่งนะครับ ไปดูที่ตัว G สีส้มนะครับ ใช้หลักการเดียวกัน เรามาดูกลุ่มคอร์ดในคีย์ G G แล้วเยื้องไปทางซ้ายตรงวงกลมเล็ก A minor เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่ 2 คือ A minor ทีนี้เยื้องไปขวาเป็น B minor คือตำแหน่งที่ 3 กลุ่มคอร์ดนะครับ เยื้องไปซ้ายบนเป็นตำแหน่งที่ 4 คือคอร์ด C เยื้องมาขวาคือตำแหน่งที่ 5 ของคีย์ G คือคอร์ด D แล้วก็ข้างล่างตัว G คือ E minor เพราะฉะนั้นเพลงที่เป็นคีย์ E minor เช่นเพลงสุดใจนะครับคีย์ E minor ก็เป็นกลุ่มคอร์ดเดียวกับคีย์ G เป็น relative กัน เป็นญาติกัน อ่ะ เอาอีกสักหนึ่งคีย์ เอาคีย์ D major ดูตรง D major นะครับ อยู่ข้างคอร์ด G นะครับ เรามาดูกลุ่มคอร์ดในคีย์ D major บ้างนะครับ กลุ่มคอร์ดคีย์ D major เยื้องมาซ้ายตำแหน่งที่ 2 คือ E minor นะครับ เยื้องไปขวาคือ F sharp minor โอเคไหมครับ วงกลมเล็กนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเยื้องไปซ้ายข้างบน เป็นตัว G เยื้องมาขวาเป็น A เห็นไหมครับตำแหน่งที่ 5 แล้วก็ข้างล่างตัว D คือ B minor เพราะฉะนั้นเพลงที่เป็นคีย์ B minor คือคีย์เดียวกับคีย์ D major นะครับ ใครที่ ไม่เข้าใจทบทวนแล้วก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ อันนี้เป็น Circle of Fifth เนี่ย เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายกว่าตารางนะครับ ให้เราดูแล้วทำความเข้าใจกับมันดู Fifth ก็คือ 5 ทำไมเรียกว่า Circle of Fifth Circle คือวงกลม Fifth ก็คือ 5 เห็นไหมครับ ตัว C ห่างกับ G 5 5 ตัวโน้ต C D E F G ตัว G ห่างกับ D 5 โน้ต G A B C D วงกลมในเหมือนกัน A minor ห่างกับ E minor 5 ตัวโน้ต E minor ห่างกับ B minor 5 ตัวโน้ต นี่คือเหตุผลและที่มานะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ได้ทุกคีย์ครับผมอาจารย์เบิร์ดอากาเป้ครับผม